จ้าพี่น้อง เห็นว่ามันสุกแดดแล้วก็เลยเก็บตะไว้เก็บแห้งตะแห้งเนาะพอได้ ซื้อไว้อัน เป็นพริกผงพริกอันนั้นละเสียก่อน เห็นเอามาเห็นว่ามันสุกแดงคักแล้วแต่ก่อนก็คิดว่าจะ จงไว้เก็บ ไปเลยเลยพอได้อยู่ได้กินแบบนี้มันผัดจะล้นจากนั้นละ แล้วเลยปิดเอาตาแดดเสียก่อนว่ะ พอได้เป็นพริกแห้งไว้ แล้วก็จะปลูกไปน้ำอีอยู่เลยเลยสักเล็กสักน้อยกะเบมันกะพอได้แล้วอยู่ แล้วหายแล้วนาแล้วล่ะ เอ็ดเอาแห้งได้สำเร็จอะ แต่ว่าน้ำกะเคยอยู่น้ำกะ ตักขึ้นมาหดเอา กะแม่นได้ แผงโซลาร์ซอกลาเซลก็คือละสบายกว่านี้อยู่ดอกอันนี้ก็หิ้วเอากะเคยอยู่ กะอันซ้ำแห้งเฮานี่ละเนาะ นั้นไปนี่ละ จ้าคลิปนี้ก็เท่านี้ละเด้อสวัสดีค่ะครอบจะอ่อนมันอันสอนมันละถ่ายลงคลิปมันไม่ได้อันถ่ายพร้อมเนาะเฮาก็ถ่ายสิ่งที่เฮามีนี่ละเนาะภูมิเจอเอาจ้าสวัสดีค่ะ